สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงานชุดใหม่นะคะ คุณลูกค้าออเดอร์ของวันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์ไว้ 1,000 ตัวนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานเกรด B ตัวละ 10 บาทนะคะ คุณลูกค้านะ มาดูกันก่อนนะคะ คุณลูกค้านะว่า 10 บาทของเราเนี่ยเราแยกแบบไหนประมาณไหนนะคะ อันนี้แจ้งให้ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าเนาะ เพราะว่ามีบางท่านบางลูกค้าจะชอบว่าเอาของเราไปเทียบกับ 8 บาทนะ คุณลูกค้าต้องเข้าใจกันนิดนึงนะคะ 8 บาทกับ 10 บาทมันต่างกันนะคะ คุณลูกค้าเนาะ ทางร้านเราจะแยกคุณภาพแบบชัดเจน ไม่ว่า 5 บาท 10 บาท 20 30 นะ ทางร้านเราจะมีแบบทิ้งเลย แบบว่าคัดทิ้งไปด้วยอะค่ะ ไม่ได้ว่ายัดไส้เข้าไปอะไรอย่างงี้นะคะ 10 บาทคือตัวละ 10 บาททุกตัวนะ ดูสภาพก่อนนะคะ อันนี้ก่อนจะจัดส่งนะคะ ก่อนจัดส่งสินค้ามารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าเราแยกผ้าแบบมีคุณภาพมากนะคะ คุณลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าตัวละ 10 บาทอะไรอย่างงี้ แล้วก็สภาพคุณภาพ 8 บาทไม่ใช่นะ อันนี้ขอความเข้าใจนิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะคะ เพราะว่าบางท่านจะชอบแบบว่าไม่ทำไมไม่ แถมมั่งอะไรบ้างทางร้านเราไม่มีนะคะ คุณลูกค้าเนาะ เพราะว่าทางร้านเราแยกคุณภาพแล้ว แยกสภาพแล้วนะคะ สภาพแบบนี้ทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าเนาะ สภาพแบบนี้ทุกตัว ไม่มีแบบขาดเปื้อนจักระแล้ดำแบบ เปื้อนกาวเลอะน่าเกลียดอะไรยังไม่มีนะคะ 10 บาทคัดประมาณนี้ถือว่าของเสื้อมือสองนี้ถือว่าคัดชัดเจนมากนะคะ เหมาะสมกับราคาแน่นอน อันนี้ก่อนจะจัดส่งสินค้าชุดใหม่นะคะ อันนี้คุณลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามา 1,000 ตัวนะคะ พอละ คุณลูกค้าดูการคัดเสื้อก่อนนะคะ การคัดเสื้อนะคะ ไม่ได้คัดในกองนะคะ ทางร้านจะเลี้ยงไว้ก่อน แล้วก็ทางร้านจะดูความรายละเอียดนะคะ ทางร้านจะแยกเป็นตัวตัวนะคะ ดูเป็นตัวตัว ทางร้านจะดูแบบว่าจักระแล้คออะไรอย่างงี้นะ ดูนะคะ การแยกผ้าไม่เหมือนกันนะคะ ทางร้านจะดูทีละตัวทีละตัวนะคะ จักระแล้สภาพแบบนี้ไป 10 บาท สภาพแบบเนี้ยทิ้ง สภาพแบบไหน 20 นะคะ เพราะฉะนั้นการแยกผ้าละเอียดมากนะคะ แยกผ้าแต่ละชุดนะคะ เหมาะสมกับราคาแน่นอน คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ ไม่ได้นั่งคัดในกองแล้วโยนโยนนะคะ คือดูทีละตัวจริงๆนะคะ เราต้องเลี้ยงก่อนเป็นก้อนๆก่อน แล้วค่อยมานั่งคัดกันนะคะ คุณลูกค้าเนาะ เพราะฉะนั้นการแยกผ้าละเอียดมากๆค่ะ ไม่ได้แบบนั่งคัดในกองแล้วก็โยนโยนเลยไม่สนใจอะไรอย่างนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ คุณลูกค้านะคะ 10 บาท 20 ทุกสินค้าเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะคะ 10 บาทนะคะ ตัวละ 10 บาทนะคะ เป็นงานเกรด B ค่ะอันนี้